ช่างปิดไปนะคะ น้ำไบร์ทกับพี่ปีนะคะน้องไบร์ทก็กำลัง ต่อไปหาพี่ปีนะคะทุกคน อันนี้น้องไบร์ทใช้ หนูเป็นช่อง หนูจะใช้เป็นโทรศัพท์แม่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปหยิบโดมิโน่ พี่บิม
หยุดคลิปก่อนหยุดคลิปก่อนเฮ้ยแม่เอ้ยไปถ่ายเลยถ่ายเลย
ไม่ นี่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 
มาถ่ายมุมนี้ถ่ายมุมนี้
พร้อมแล้ว
ไปอยู่มุมสูงอยู่มุมสูง
คน ทำไมก็อยากกดมั่งอ่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
น้องไม่อยากทำ
เพื่อนกดนะ
โอเค
มาหนึ่งสองสาม เอาเดี๋ยว ไม่กดมือเดียวไง มา
หนึ่ง
สองสาม นี่นะครับ นี่ คือโดมิโน่ที่มันเบียดไม่ได้บอกว่าโดมิโน่ใช่ไหมไบ
ค่ะทุกคน
ใช่มันเป็นไม้เดียวโดมิโน่นะมันจะเบียดไอ้ไม้ไม่ได้ครับมันเลยต้องติด แต่ก็ถือว่า
เราก็ต้องพยายามนะคะที่เราเปิดคลิปมาอาจจะเป็น 2-3 วินะคะ 2-3 นาทีนะคะ แต่เราทำนานมากเลยนะ นี่ยาว เย้ตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็ใส่เสื้อพ่อกันนะคะแต่ขอตัวลาไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใส่เสื้อพ่อของพี่ไปนะอันนี้ก็ใส่เสื้อพ่อนะ
แต่จะยาวกว่าพันไม้เป็นน้องนะ นี่น้องไบร์ทคือน้องนะคะส่วนพี่